กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของลุยสนามข่าวเย็นไปดูความเคลื่อนไหวของศึกโมโต GP หรือว่าไทยกรังปรีที่บุรีรัมย์ครับก้องสมเกียรติจันทรานะครับที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บแต่ว่าใจสิงกัดฟันสู้นะครับทำผลงานได้ดีจบด้วยการคว้า grid ที่ 14 ใน home race ในการแข่งขันศึกกรังปรีออฟไทยแลนด์ที่ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งวันนี้เป็นการแข่งขันในรอบฝึกซ้อมรอบที่ 2 รอบสุดท้ายและรอบ qualify เพื่อจัดอันดับออกสตาร์ทผลงานวันแรกก้องสมเกียรติยอดนักบิดไทยหมายเลข 35 ฝืนอาการบาดเจ็บลงซ้อมในวันแรกหลังอันดับ 16 ด้วยเวลาต่อรอบ 1 นาที 35.916 วินาทีอยู่ในสถานการณ์ที่ดีใน home race สุดสัปดาห์นี้ ส่วนการฝึกซ้อมในวันที่ 2 ดูในรอบในวันที่2เนี่ยดูเหมือนว่ารถแข่งของก้องสมเกียรติยังมีปัญหาที่เรื่องการปรับ setting รถเพราะในการซ้อมครั้งสุดท้ายก้องยังทำเวลาไม่ดีจนหล่นหลุดมาถึง 18 อันดับแรกและต้องเหนื่อยในการแข่งรอบ qualify 1แต่ก้องสมเกียรติก็เร่งฟอร์มตัวเองบิดทำเวลาเร็วที่สุดในรอบ qualify 1ตีตั๋วเข้าไปแข่งต่อในรอบ qualify 2ในการแข่งขันรอบ qualify 2ก้องต้องเจอกับกลุ่มนักแข่งที่มีความเข้มข้นกว่ารอบก่อนหน้านี้อีกทั้งในช่วงจังหวะการนำรถออกมาเนี่ยทำเวลาใน run ที่ 2ก้องอยู่ในกลุ่มขบวนของนักบิดกลุ่ม top ทำให้เจออุปสรรคในการรีดความเร็วเพื่อลุ้น grid start ในกลุ่มหัวแถวทำให้จบการ qualify 2ก้องสมเกียรติจบอันดับที่ 13 ของการออกสตาร์ทที่จะได้ grid start ส่วน pole position สนามนี้เป็นของไอโอกุระนักบิดญี่ปุ่นที่จะการันตีคว้าแชมป์โลกโมโตทูฤดูกาลนี้ทันทีถ้าจบ 5 อันดับแรกของการแข่งขันที่บุรีรัมย์นะครับ ขณะที่อีกหนึ่งนักบิดไทยก็คือก้องทัชกรยอดนักบิดดาวรุ่งของไทยหมายเลข 5 จาก Honda ทีมเอเชียก็เจองานหนักกับการ setting รถแข่งแล้วก็จบอันดับที่ 24 ในรอบฝึกซ้อมทำเวลาต่อรอบ 1 นาที 42.315 วินาทีและการ qualify 1ก้องก็ยังเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับการเป็นนักบิดในรายการเวิลด์กรังปรีต่อไปเพราะว่าจบการ qualify และคว้า grid start ด้วย grid ที่ 25 ด้วยเวลาต่อรอบ 1 นาที 42.547 วินาทีโดยจะออกสตาร์ทใน home race จากแถวที่ 9 ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ทั้งนี้ศึกกรังปรีออฟไทยแลนด์รอบ race final จะมีขึ้นวันพรุ่งนี้เริ่มต้นด้วยรุ่นโมโตทีเวลา 12 นาฬิกาต่อด้วยโมโตทูเวลา 13 นาฬิกา 15 นาทีครับ